อันนี้เปิดได้ไหมเนี่ย
ได้แล้วเนาะ
สวัสดีค่ะอยู่กับหมูนุ่น
เปิดยังไงอะ
ติกไมค์เขาได้นี่
Channel ค่ะ
อ่ะมันมีความสามารถเปิดกระติกคอยอีกอ่ะ
เปิดได้แล้ว
วันนี้เรา เรามาอีกแล้ว
เอา ช้อนน้อยมาให้หน่อยสิ
ที่เดิม
ช่องไหนคะนั่น
เจ้าโอบกค่ะ
ที่เดิมโอบก
รู้สึกว่าจะย่างนะคะ มาบ่อยเหลือเกินนะคะ
อืม
ย่ำ
ย่ำย่ำแบบไหน
ย่ำ
ย่ำ
คะ
ย่ำมาก ๆ เลยนะเพลงไปมาดู
นี่นะคะ วันนี้เราจะมา
เอายัง
มาทำเครื่องดื่ม ชูกำลัง
ไม่ทำค่ะ
ไม่มีอะไรโอ้ย
เหลืองเท่
มาท่ามาท่าน
ไหนใหญ่ไหม
ดูหน้าผากเราสิ
โอ๊ย ถ้าดูหน้าผากเธอดูหน้าผากเราไหม
อย่าให้โชว์นะ อย่าให้เสยว่าบอกเลย
เอออย่าให้โชว์นะ
เอาตัวเขาตายเหรอวะ
เดี๋ยว
เนี่ย
เอาเอาเกียร์ท่า
มันก็เค็มแล้วเนาะไม่มันเค็ม
ปากแก้วมันเออนั่นแหละ
ไม่
เขา
เกลือ
แค่เอาหยอดแล้ว
ทาทีหลัง
เกลือนี่มันเค็ม
เขาทาทีหลังแล้วเขาก็อย่างนี้
ใช่
ใส่
เฮ้ย
โอ้
เกลือ
ใส่หลายแท้
เอาโซดาไหมเอาโซดาไหม
เขาเขาเขาก็หมุนได้ละหมุน
หาคือใส่หลายเด้เกลือนะ
ใส่โซดาด้วย
เกลือในถุงก็มี
เอามานี่นะกูได้ย่างมาแล้ว
นี่มันอยากมีส่วนรวมน้ำเขาแล้วสูเว้ยข่าวตะโกกูเบิดแล้วหยี
กูจะยานไปหา อีก
ผัวเมียนี่
เนาะ
เถียงแต่กัน
อหยังก่อบอกเอิญเป็นตาหยังก่อ
ย่ำหมูบ่อยู่นี่เถียงกันบ่
เออเป็นตะป่า อุ้ยฟันหัวกันนี่แล้ว
เอิญเป็นตาป๋า
จะลงละอืม
ป๋าทิมโลดป๋าโลดหมดป๋าเลย
โอ้ยเฮีย
ตาเฮายังโสดเลย
อันใดว่าคิววะอันนี้บ่วะ
พอแล้ว ใส่โซดาด้วย
อย่าว่ามันต้องใส่ดอกใส่ยังหลายแต่
ปูผาเห็นอย่างนี้
ไม่ต้องใส่ อันที่จริงไอ้มะนาวเขาต้องบีบทีหลังแล้วเนี่ยกะลาว
ใช่ใส่เกลือยัง
กำลังจะใส่นี่ไงคะย่านเค็ม
ใครสิบซึ่งตอนวัดเข้มแท้ๆเอา
ใครจะกินก่อน
รัก
ให้ให้นุ่น
โอ้ยรักเรามีแกแล้ว
เออตกหีมา
เออ
อุ้ยไม่ซ่า
หรือวะ
ไม่ซ่าเลย
เอาใหม่
เอาใหม่
อื
อื
ม
อืม
อืมต้องใส่โซดา
ม
รูปปุรีมาไหม
ไม่มันต้องใส่โซดา
มือรูปปุรีมาไหม
ใช่รูปดักมาเมื่อกี้เนี่ยเปิดโซดาให้หน่อยเปิดโซดาให้หน่อย
อุ้ยตายแล้วกู
เอาฝากกินมันสิบ่แสบ
กูได้กินเดนบกูวัดกูได้
เข้มแท้ๆเอาเร็วๆรสชาติเป็นยังไง
เออมันไม่ซ่าเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวบล็อกให้ใหม่
มึงม่อมกูเนี่ยนี่มึงใส่หัวมึงโกงไผ่กันบ่หมดหูท่านมึงเลยได้นี่
อย่าว่ามันเป็นอย่างอยู่
ซุปสัว
เค็มไหม
เออเออ
เข้มโพด
เออ
เข้มโหด
ขนาดไม่ได้เอาจุ่มนะเนี่ย ถ้าเอาจุ่มมาเค็มหนักกว่านี้อีก
อ่ะไปยัง
จ้า บ๊ายบายจ้า มากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง
อืม
มากินน้ำดอกเขาว่าซุ่มนี่ล่ะ
ไปละเด้อหัวโตมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
พากัน
เอาวางมา
แล้ว
พากันถ่ายเขาก็ยังว่าอยู่ซุ่มขี้เมาทั้งหลายเลย ถ้าใส่โซดาต้องใส่สไปซ์ด้วยเหรอ
อืม
อ๋อ
สูตรได้วะ
ใส่เลย
บอลน้ำมันก็สิหลายโพดที่ในปัจจุบัน
อืมใส่อันนั้นให้มันหวานจะใส่โซดาหลาย
บอกใส่เหรอคะผัวใครมาคะเนี่ย
ผัวใครมาผัวใครมาเอ่ย
ว่าไงที่รักมันจังเลย
เค็มใช่ไหมเมื่อกี้เค็มใช่ไหม
บอกซื้อน้ำแข็งมาไม่ได้ยินเหรอ
พอพอ ได้ยิน
ฮะ
หูเติ
เอิ้นเขาบ่ได้ยินเนาะจะได้หรอก
เอิ้นไผ
จะกินบ่
แมนมาซี
โอ้ยร้าน
เอิ้นจะได้กับบ่ปาก
ร้านแข็งเนาะน้ำแข็งเนาะ
อื
อ
เจริญมีสี่หา
ม
ืม
ร้าน
เอาก็มาฮอดนี่แล้วเนาะ
เอาให้พี่บุ๊กก่อน
อืม
แต่อยากอายอยู่
อืม
จะอายอีหยัง
จะไอยังเขา
อืม
ไปขี้ตม
เข้มไหม
เข้มอยู่
น่ะเกลือมันเข้มกับยังวะได้หมกทุกองค์ยังคะน้อยๆทยอยกินมันเปลือง
เอาเตรียมตัวตาเราจะถึงตาเราแล้วเนาะ
เอากินโซ่เขาเนี่ย
ใส่คุกก่อน
ปอก ปอกบะดังบ่กิน
เปิดให้แน่มีแดงเปิด
อุ้ยดังหลายแก้วคอยมา
ฮะ
เป็นมั้เปิดให้แน่
สิแตก
เดี๋ยว
เปิดเป็นไหม
แก้วเรามันจะปุก่อน ขนาดใส่เกลือนิดเดียวก็ยังเข้มเนาะย่านเค็มนะย่านเค็ม
เสร็จยังห้างมาน่ะ
อุ้ยมันเป็นใหม่แล้วพอ ข้าจะปอกอยู่ข้างนอก
เกิมเดิน
ขนมมาใหม่แล้วล่ะเออ
อืม
เมื่อซีบุรีวะ
อื้อหือมา
อืม
อุ้ยเขา
เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาปอก
เขาดัง เขาดัง
เดี๋ยวเขาปอกกินเองเด้อ เดี๋ยวเขา
อันนี้เด็กเอ็นเก่าด้วยนี่เด็กเอ็น
หาว่า
อืมเด็กชง เด็กชง
เอ็นบ่ติด
มาเดี๋ยวเขาปอกเองเด้อ เดี๋ยวผสมมันนี่ก่อน
อืม
ลายพูด
โอ้ยมันเค็ม
ไม่หวานหรอ
หวานได้นี่บันนี้
ปะแล่มปะแล่มดี
เมื่อวานแดกเลย
เออ
อืมไม่ดี
เอาสักโจกไหมคะ
โอ้ย ใส่หลายพูด
ก็ยังว่าใส่น้ำแดงหลายแห้งไม่เย่นี่
โพด
มันไม่ได้
บ่ใส่อันไหนแหม่ใส่ให้บ่บ่อยแหม่หลายพูด
นั่นแหละ
เอาเฮียบัวเป็นน้ำแดง
เจ้าว่าใส่น้ำแข็ง
มาเดี๋ยวเขาปอกกินเอง
เอาเขาไม่ได้ว่าได้หรอก็มาปอกเอาเพราะแม่นอันนี้เฮาใหม่ละติ
ไม่แล้วควนทวนๆอยู่
สดชื่น
สดชื่นที่หวาน
ไม่หวานนี่ล่ะ
บ่หวานแล้วกินถึงๆเนาะ
อืมมันหมาคั่วกินเหรออืมมันไม่ขึ้นเอาใหม่อีกทีหนึ่ง
อืม อืม
อืม
เอา
เก็บไปขี่มือกับไม่ใช่เหรอ
มา
เมียปอก
ว่า
เมียปอกเรา ผัวปอกผัวปอกไพ่โอ้
หัวปอกเด้ง เอามันกินกันได้บ่
แสดงว่ามื้อนี้มันเป็นสูตรเลยนี่
อิหยัง
เข้มเข้ม
กินในเบิร์ดหอยยกเทือเดียว
จักสิเสียบหรือบ่เสียบ
อ่านี่ตัวนี้แตกไปละ
โยกไอ้เบิร์ดคลั่ม
โอ้ย
ตัวนี้เอากามสไป
เขาต้องจุ่มอันนี้ก่อนใช่ไหม
มันเอียงไปเอียงเลย
สไปเนาะสไปผสม
นกกระซับเลยเนี่ย
สุดจ้า
นุ่นเช็คได้บ่นี่ มันกวดมาได้บ่
ไอ้ยัง
ปุ๊บมันนนเจริญนี่ไหม
เปลี่ยน
แป๊ดไหม มันสิมารับบ่ถ้าเปิดมื้อนี้
ทำไมอ่ะ
มา
มา
เปลี่ยนอะไรมันสิมามา
ได้บ่
ได้
เตรียมเม็ดก่อน
ถ้าบ่มีคนเปิดแถวในละแวกแถวเนี่ยสามพันสามพันกิโลอ่ะ
สามพันกิโล
สามพันกิโล
เออสามพันกิโลคือสามพันเมตร
สามพันเมตร
สามพันเมตร
สามพันกิโลกับจัก
สามพันเมตรกับสามกิโลสามพันกิโลกับคนละประเทศแล้วบัดนี้
คือ
ได้ค่ะเปิดเปิดแถวนี้แล้วบ่มีคนเปิดแฟนไกล
แต่ก็คนไทยมันมีจากจากอัน
จังวะ
อุ้ยมะนาวไม่มีน้ำ ไม่น้ำไม่ออกอ่ะ
ๆมีสองมีข้างแต่กับมีแถวหน้าวัดที่มันเป็นสีเหลืองๆอ่ะ
อ่ะเด้อ
อืม อาชีพเก่าได้นี่ เด็กเอ็น
หน้าวัดอะไรวะ
เขาเอิ่นตรงอหย่างนะพี่แถวนั้นแหละ
มึงตำรวจนะ
เส้นมากเส้นเส้นไปกับคนไทยอ่ะ
อร่อยไม่เค็ม
มันสิมีร้านฟังฟังเนี่ย
เจนที่
หืมแฟตป้ายสีเหลือง
ตรงไหนวะ
แต่ว่าหัวมันเปิดบอ
คนไทยรู้จักแค่หม้องเดียวนี่
ไหน
มองเดียวเลยเดี๋ยว
รู้จักหม้องเดียว
ก็จะส่ง
จอดรถก็ยาก
นั่นแหละที่ทางได้ไหม
มันแคบอืมอยู่ในหลืบอยู่ข้างโรงพักอะนะ
อ๋อ ตรงนั้น ตรงไฟแดงอ่ะ
อืม
อืมตรงไหนวะไม่เคยเห็นตรงไหน
อีหลี บ่เป็นตะไปทรงเด้อหมองนั้น มัน อันนี้มันบ่ได้ไหม
ทำเลมาได้มันเถอะ
ทำไรบ่ได้
มันมันก็ติดไฟแดงมันเป็นทางเล่นสวนนำ
ไหนมีใครจะเอาอีก เธอเบอร์ทุกคนหรอบ่เหลือเธอ
โอ้ก็หายใจก็ถอยสิมันนำนำนำเอาอยู่
เอาเขาก็ออกวงแล้วเนาะ
ของวางๆแล้วกู
ไอ้ลักใส่แต่ก่อนหมู่พุ่นโบกแรก เกลือหลาย
ว่าปวดข้อห้อง
มันต้องทุบซ่า
ต้องใส่โซดาด้วย
ๆแม่น
บอกให้ไปกู้ให้รถแก๊สก็บ่ไปเฮ้ยไปกู้ให้รถเก๋งขึ้นตัวบัดนี้
อืม
ไม่เค็มเขากินแล้ว
โคตรหลาย
ตัวไกลทามหาเธอกิน
ให้ว่านุ่นเห็นเจมดเอา
มันซื้อแฟรนไชส์เท่าไหร่เหรอ
ไตห้องว้าวเลยแหล้ว
ว้าว
อันนั้นมันแสนหาเดี๋ยวแต่เฮาเดี๋ยวนี้มันมีโปรหลาย
อืม
เขาเป็นลูกน้องในเด้อ
เออให้ตานอนเฝ้าเลย
ถ้าว่า
เด้อ
ของ
เตรียมเด้อ
ของมันน้อย
อืม
เอา เอาเร็วๆมันซ่าแล้ว
ถ้าเปิด ที่เราต้องถามเซลล์
เข้มอยู่บ่
หืม
ต้องถามเซลล์พิมพ์เข้าไปใน Facebook เลยแฟตโฮมมันก็จะขึ้นเป็นเพจของแฟตโฮมเลยแล้วก็ไปถามเขา
เอา
จบคลิปเลย
เอาส่ำนี้แหละครับ ขี้คร้านเว้าแล้ว
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมจะจัดร้านทุ่งนะคะ